ณใจกลางย่านชิบูย่าที่ไม่เคยหลับใหล ท่ามกลางแสงนีออนที่กรีดแทงดวงตา และกลิ่นน้ำมันทอดซ้ำที่ลอยตลบอบอวน ประหนึ่งหมอกพิษในสงครามโลกครั้งที่ สี่ ร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดังสาขาที่ถูกพระเจ้าทอดทิ้ง ได้กลายเป็นสมรภูมิรบแห่งใหม่ ไม่ใช่เพื่อแย่งชิงนิ้วคำสาปหรือปกป้องมนุษยชาติ แต่เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น การรักษาเรตติ้งดาวมิชลินสาขาอาหารขยะให้คงอยู่ต่อไป บรรยากาศภายในร้านตึงเครียดจนอากาศแทบจะจับตัวเป็นก้อนไขมันอุดตันในเส้นเลือด เรียวเมน สุคุนะ ราชาคำสาปผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต บัดนี้สวมหมวกแก๊ปที่มีโลโก้ตัว เอ็ม สีเหลืองเอียงกระเทเร่ ยืนกอดอกแผ่รังสีอำมหิตอยู่หน้าเตาทอดเฟรนช์ฟรายส์ ในตาทั้งสี่ดวง สองดวงจริง สองดวง paint สีน้ำมันเพราะอยากเท่ จ้องมองนาฬิกาดิจิตอลที่ผนังอย่างอาฆาตแค้น ส่วนที่เคาน์เตอร์คิดเงิน นานามิเคนโตะ พนักงานดีเด่นผู้มีดวงตาปลาตายกำลังกดเครื่องคิดเงินด้วยความเร็วแสง นิ้วของเขารัวลงบนปุ่มราวกับนักเปียโนที่กำลังบรรเลงเพลงศพ เพื่อส่งวิญญาณลูกค้าที่ต่อแถวยาวเหยียดไปสู่ขิต เฮ้ย ไอ้แว่น ลูกค้าโต๊ะสีมันบ่นว่าเบอร์เกอร์ไม่สุก แกไปบอกมันสิ ว่าถ้าอยากกินสุกให้ไปจุดเตาเผาเองที่บ้าน สุคุนะตะโกนลั่นร้าน เสียงของเขาดังกังวานราวกับฟ้าผ่ากลางกระทะทองแดง นานามิขยับแว่นเล็กน้อย แสงสะท้อนวูบวาบจนบดบังสายตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยหน่าย คุณสุคุนะนะครับ ตามคู่มือพนักงานหน้า สี่สิบสอง วรรคที่ สาม เราไม่สามารถไล่ลูกค้าไปเผาบ้านตัวเองได้ครับ และกรุณาอย่าวางนิ้ว หมายถึงนิ้วจริง ๆ ของคุณ ลงไปในหม้อทอดด้วยครับ ผู้จัดการเขตจะเข้าตรวจพรุ่งนี้ ทันใดนั้น ประตูกระจกหน้าร้านก็เลื่อนเปิดออกเสียงดัง ครืด พร้อมกับลมพายุสีม่วงที่พัดกรรโชกเข้ามาทำให้ป้ายโปรโมชั่นชุดแฮปปี้มิลปลิวว่อนปะแปะหน้าลูกค้า ความกดดันวิญญาณระดับมหาศาลแผ่ซ่าน จนลูกค้าปกติถึงกับขาอ่อนลงไปนั่งพับเพียบ ร่างมหึมาสีม่วงอ้วนกลมเดินอุ้ยอ้ายเข้ามาในร้าน ทุกย่างก้าวทำให้พื้นกระเบื้องราคาถูกสั่นสะเทือน มันคือกริมนัส มาสคอตผู้ถูกลืมที่เพิ่งตื่นจากการหลับใหลในหลุมดำหลังร้าน กริมนัสเดินมาหยุดที่หน้าเคาน์เตอร์ จ้องมองนานามิด้วยดวงตาที่กลมโตและว่างเปล่า ประดุจจักรวาลที่ไร้สิ้นสุด ก่อนจะเอ่ยเสียงทุ้มต่ำที่ฟังดูเหมือนเสียง bass boost จนลำโพงแตก ข้าต้องการแม็กเฟอรี่ โอริโอ นานามิถอนหายใจเฮือกใหญ่ที่ยาวนานจนเกือบจะหมดโควต้าหายใจของวันนี้ ขอประทานโทษครับคุณลูกค้า แต่ตามกฎแห่งกรรม และฟิสิกส์ของร้านฟาสต์ฟู้ดทั่วโลก เครื่องทำไอติมของเรา เสียครับ คำว่าเสีย ดังก้องสะท้อนไปมาในร้านราวกับคำพิพากษาประหารชีวิต กริมนัสยืนนิ่ง ร่างกายสีม่วงเริ่มสั่นเทิ้ม ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะความโกรธเกรี้ยวระดับคอสมิก ออร่าสีม่วงทะลักออกมาจากตัวเปลี่ยนบรรยากาศในร้านให้กลายเป็นมิติพิศวง สุคุนะที่สัมผัสได้ถึงจิตสังหารอันรุนแรง รีบกระโดดข้ามเคาน์เตอร์มายืนขวางหน้านานามิ พร้อมกับฉกเฟรนช์ฟรายกินไปหนึ่งชิ้น โห
กล้ามาเบ่งพลังในเขตแดนของข้าอย่างนั้นหรือ เจ้าก้อนมันม่วงกวนตีน สุคุนะฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันครบทุกซี่ คิดว่ามี skill สีพาสเทลแล้วจะแน่เหรอเครื่องทำไอติมมันไม่ได้เสียข้าแค่ขี้เกียจล้างมันต่างหาก ความจริงที่ถูกเปิดเผยทำให้กริมนัสคำรามลั่นร้าน เสียงของมันทำให้กระจกทุกบานร้าวเป็นรูปหน้ายิ้มสยองขวัญ งั้นข้าจะสาปให้แก ท้องเสีย สิ้นเสียงคำราม กริมนัสล้วงหยิบแก้วพลาสติกที่บรรจุของเหลวสีม่วงข้นคลักออกมา มันคือกริมนัส Shake ในตำนาน ของเหลวที่ว่ากันว่ามีอานุภาพทำลายล้างสูงกว่าไสยเวทย้อนกลับ สุคุนะไม่รอช้า ประสานอินด้วยมือทั้งสี่ข้าง สองข้างถือตะหลิว อีกสองข้างถือกุญแจร้าน กางอาณาเขต ครัวซ่อนเงื่อน Malevolent Kitchen ทันใดนั้น สภาพร้านแม็กก็เปลี่ยนไป พื้นกระเบื้องกลายเป็นกองกระดูกวัวและไก่ทอด ผนังร้านถูกฉาบด้วยซอสมะเขือเทศเลือดสาด สุคุนะสะบัดนิ้วกลางอากาศ เกิดเป็นคลื่นดาบที่มองไม่เห็น แต่มันไม่ได้พุ่งเข้าเฉือนกริมนัส กลับพุ่งไปหั่นมันฝรั่งแช่แข็ง ห้าร้อย ถุงหลังร้าน ให้กลายเป็นเส้นเฟรนช์ฟรายขนาด เจ็ดมิลลิเมตรอย่างแม่นยำ ภายใน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาที ดูซะ นี่คือศิลปะการหั่นระดับพระเจ้า สุคุนะหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ในขณะที่เฟรนช์ฟรายปลิวว่อนเต็มร้านราวกับพายุหิมะแป้งทอด กริมนัสไม่สะทกสะท้าน มันเปิดฝาแก้ว shake แล้วสาดใส่หน้าสุคุนะเต็มๆ ของเหลวสีม่วงสัมผัสใบหน้าแห่งราชาคำสาป ส่งผลให้ระบบประสาทของสุคุนะเกิดอาการ bug อย่างรุนแรง ภาพในหัวของสุคุนะบิดเบี้ยว กลายเป็นภาพโฮโลแกรมความละเอียด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี ที่มีโกโจซาโตรุใส่ชุด maid กำลังเต้น twerk ประกอบเพลงรถแห่สามช่าอย่างเมามัน
อ่าโดนตาข้า เอาภาพอุบาทว์นี่ออกมาจากหัวข้าเดี๋ยวนี้
สุคุนะกรีดร้อง เอามือกุมหัวแล้วลงไปนอนดิ้นพราดพราดกับพื้นกระเบื้องที่เปียกแฉะ ในขณะที่กริมนัสยืน T-pose กางแขนขาตึง เพื่อแสดงอำนาจเหนือกว่า ร่างกายของกริมนัสเริ่มเกิดอาการ glitch กระพริบติดติดดับดับๆทะลุเข้าไปในกำแพงร้าน ท่ามกลางความวิบัติที่กฎฟิสิกส์ล่มสลาย นานามิยังคงยืนอยู่ที่เดิม เขาหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาเช็ดคราบ shake สีม่วงออกจากแว่นตาอย่างใจเย็น ยกข้อมือขึ้นดูนาฬิกาปาเต็กฟิลิปปลอมเกรด A หนึ่งพันเจ็ดร้อย นาฬิกา นานามิพึมพำเสียงเรียบ เขากดปุ่ม clock out ที่เครื่องตอกบัตร เสียงติ๊ด ดังขึ้น ท่ามกลางเสียงระเบิดตูมตามของเครื่องทำไอติมที่จู่ๆก็ระเบิดตัวเองเพราะทนเห็นความไร้สาระนี้ไม่ไหว นานามิถอดผ้ากันเปื้อนออก พับเก็บอย่างเรียบร้อย วางไว้ข้างๆร่างของสุคุนะที่กำลังน้ำลายฟูมปากเพราะฤทธิ์น้ำปั่นปีศาจเลิกงานแล้วครับ เชิญพวกคุณตีกันให้ร้านพังไปเลย พรุ่งนี้ผมลาป่วย นานามิเดินออกจากร้านไปแบบ slow motion โดยไม่หันกลับมามองเปลวเพลิงสีม่วงที่กำลังลุกท่วมเคาน์เตอร์ หรือสุคุนะที่กำลังพยายามใช้ไสยเวทรักษาอาการสมองไหล ทิ้งให้ราชาคำสาปและสัตว์ประหลาดจากโฆษณายุค เก้าสิบ ปรับความเข้าใจกันด้วยภาษาธีมต่อไป บทสรุปของตำนาน ไม่มีใครได้กินไอติม ร้านถูกสั่งปิดถาวรเนื่องจากพบสารกัมมันตรังสีสีม่วง และสุคุนะต้องทำงานชดใช้หนี้ค่าซ่อมร้านไปอีก ห้าพัน ปี โดยมีกริมนัสเป็นลูกค้าประจำที่แวะมาสั่งน้ำเปล่าแก้วเดียวทุกวันอังคาร จบแบบนี้แหละ แยกย้าย